อีกมุมหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับด้านนอกจะมองเห็นนะฮะท่าอากาศยานบินสุวรรณภูมิป้ายใหญ่นะฮะท่านผู้ชมครับจะมองเห็นถึง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะ ไปขึ้นรถทัวร์นะฮะหรือว่าไปขึ้นรถแท็กซี่นะครับ โอ้โห มากันเยอะแยะมากมายนะฮะ อัปเดตช่วงเดือนวันที่7นะฮะธันวาคมปีพ.ศ. 2567นั่นเอง ฝั่งนี้คือขาออกนะฮะที่จะไปขึ้นรถทัวร์ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ โหสุดยอดครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นการอัปเดตถือว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยก็ ทะลุ32ล้านคนนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็จะ ลุ้นนะครับลุ้นเป็น40ล้านคนนะครับปีใหม่น่าจะถึงพี่น้องเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางออกมาขึ้นรถทัวร์นะครับ เป็นชั้นด้านล่างนะฮะประตูที่7ครับท่านผู้ชมครับ อัปเดตโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นทัวร์จีนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโบจะขึ้นไปด้านบนนะครับฝั่งที่เป็น ขาเข้าของสนามบินสุวรรณภูมินะครับพี่น้องครับ มีแต่นักท่องเที่ยวยุโรปทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดไทยแลนด์สุดยอดสุดปังเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โหฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้ สุดๆเลยนะครับบอกเลยว่าสุดปังนะครับสุดปังสุวรรณภูมิ ด้านล่างอีกก็มีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้บาโบจะเดินทางขึ้นไปนะฮะอัปเดตตรง เป็น ช่วงนะฮะขาเข้าประเทศไทยนะครับ ว่าจะเห็นนักท่องเที่ยวหรือว่าต่างชาติเข้ามามากน้อยหลายเพียงใด โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตั้งแต่เช้าเลยบาโบมามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นการอัปเดต7ธันวานะฮะธันวาคมก่อนวันปีใหม่นะครับท่านผู้ชมครับก่อนสิ้นปี67 จากจุดนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ เป็นจุดนะฮะที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนาะ หรือว่าจุดขาเข้านั่นเอง โอ้โห ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ສຽງແຫບສຽງຫາຍ ບ່າວໂບ້ກໍໄດ້ນະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ຢາກມາເຫັນ ດ້ວຍຄວາມທີ່ຢາກມາສຳຜັດດ້ວຍສາຍຕາຂອງຕົວເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. นี่คือประเทศที่ผู้คนทั่วโลกอยากมามากหลายที่สุดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ປາດ ນະຮະ ຢ່າງທີ່ບ່າວໂບ້ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງນະ ປະເທດໃດກໍແລ້ວແຕ່ນະ ຖ້າເຮົາຊິໄປທ່ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງມີຍາດພີ່ນ້ອງນະ ເຮົາຈຶ່ງໝັ້ນໃຈ ເຮົາຈຶ່ງກ້າເດີນທາງໄປໄດ້ເນາະ. ນີ້ອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຝຣັ່ງຕ່າງຊາດເພິ່ນກ້າມາປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂดຍທີ່ບາງທ່ານອາດຈະບໍ່ມີຍາດພີ່ນ້ອງເດ້ ແຕ່ເພິ່ນໝັ້ນໃຈໃນຄວາມປອດໄພນະຮະ ໃນຄວາມເຊື່ອໝັ້ນຂອງປະເທດໄທ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກມຸມນີ້ ຈາກມຸມນີ້ ໂອ້ຍ ອອນຊອນຫຼາຍ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ບ່າວໂບ້ອັບເດດນະຮະ ວັນທີ 7 ທັນວາ ປີ ພ.ສ. 2567 ນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນະ ກ່ອນປີໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຈະມາກມາຍມະຫາສານພຽງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ເປັນການອັບເດດຄວາມເຄື່ອນໄຫວ ຫຼືວ່າອັບເດດເບິ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ເຂົ້າມາໄທແລນ. ປ້າ ອອນຊອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອນຊອນຫຼາຍ ອອນຊອນຫຼາຍນະຮະ. ໂອ້ໂຫ ຖ້າທຽບວ່າຫຼາຍປານໃດກໍເບິ່ງໝົດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເນຍ ມາແບບຖະຫຼົ່ມທະລາຍເລີຍທຸກທ່ານເອີຍນະ. ກ່ອນປີໃໝ່ນີ້ ເຄົາດາວນີ້ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຕ້ອງທະລຸ 40 ລ້ານແນ່ນອນ ບ່າວໂບ້ເຊື່ອວ່າເປັນເຊັ່ນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ເປັນຄລິບວິດີໂອທີ່ບ່າວໂບ້ອັບເດດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຮັບຊົມນະ. ທ່ານໃດທີ່ມັກ ແລະ ຊື່ນຊອບກໍຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວໂບ້ນະຮະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງນະຮະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ມື້ນີ້ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ. อัปเดตช่วงเช้าเนี่ยฮะ เช้าวันที่ 7 ตุลา ขอโทษขออภัยพี่น้อง เช้าวันที่ 7 ธันวาคมนะ ปี พ.ศ. 2567 นี่คือนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่เดินทางมาเยือนไทยแลนด์ มาเยือนประเทศไทยนะฮะ ยิ่งประเทศไทยนะ สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ได้รับรางวัลเนี่ยระดับโลกนะฮะ ยิ่งมีผู้คนอยากจะมามากแน่นอนนะฮะ เพิ่มซอฟต์พาวเวอร์ในการมาเยือนเมืองไทยในการท่องเที่ยวไทยแลนด์ ประเทศสวยงาม ประเทศที่มีเสน่ห์นะฮะ ໃຜໆກໍຢາກມາ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍນະຮະ. ສ່ວນຕົວບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າຂົນລຸກນະຮະທ່ານຜູ້ຊົມ ເມື່ອເห็นนะฮะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมามากมายขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ชื่นชมประเทศไทยนะฮะ ชื่นชมเมืองไทย เพิ่นจัดซอฟต์พาวเวอร์ และมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดใจผู้คนทั่วทุกมุมโลกพี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โห ยิ่งหลั่งไหลกันมาฝั่งนั้นพี่น้องเอ๋ยนะ นะฮะ นี่คือความจริง นี่คือภาพจริงนะฮะ ตรงปกแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่มีสิ่งอื่นใดมาเติมแต่งเสริมให้เป็นการตั๋วอย่างใดทั้งสิ้นพี่น้องเอ๋ย นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์ ยิ่งใกล้ช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยว ບ່າວໂບ້เองว่าล้นแน่นอน ล้น 40 ล้านคนแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะ ตอนนี้ถือว่า 32 ล้านคนแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้โห เนาะ มองจากมุมนี้พี่น้องเอ๋ย ทุกท่านเอ๋ยนะฮะ ป๊าดโธ่ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่นะฮะ เข้ามานะฮะ อาจจะฮู้ได้ว่านี่คือจุดขาเข้านะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะ อย่างหลายขนาดเลย 32 ล้านคนแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ จะ 35 ล้าน ลุ้น 40 ล้านคนก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ต้องฮอดแท้เป็นแน่นอน โอ้ ท่านผู้ชมครับ มองอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับ ที่บ่าวโบ้มาถ่ายคลิปนะ มองไปไกลๆนะครับ ฝั่งขาเข้านะครับ ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ นักท่องเที่ยวมากมายมหาศาลนะที่มาประเทศไทยนะฮะ นึกถึงตอนตัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จะไปประเทศใดหรือว่าจะไปต่างประเทศ ต้องมีความมั่นใจในการเดินทางไปประเทศนั้น แต่นี่ฝรั่งต่างชาติเพิ่นบ่มีญาติพี่น้องนะฮะ แต่เพิ่นมั่นใจที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีความมั่นใจในการที่จะเดินทางมา แน่นอนครับ เมื่อมาเมืองไทยแล้วสิ่งที่เห็นคือวัฒนธรรมของความเป็นไทย ที่โชว์ไว้ให้โลกได้เห็นนะท่านผู้ชมครับ วันพ่อแห่งชาตินะฮะ 5 ธันวามหาราชครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งด้านบนท่านผู้ชมครับ เป็นฝั่งที่ขาออกประเทศไทยนะฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ หลายๆนี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นกลับไปเอาเงินเด้พี่น้องเอ๋ยนะ กลับไปเอาเงินเพื่อจะเอามาใช้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ກັບໄປເອົາເງິນຈາກບ້ານເພິ່ນມາໃຊ້ຢູ່ເມືອງໄທເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນກັບໄປຊວນໝູ່ຊວນພວກ ຊວນຍາດພີ່ນ້ອງ ຊວນພໍ່ຊວນແມ່ ຊວນແຟນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ກັບມາທ່ຽວເມືອງໄທອີກພຸ້ນໃດ໋ ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເມືອເລີຍເດ້ ເພິ່ນມາແລ້ວເພິ່ນຕິດໃຈເນາະທຸກທ່ານເນາະ. นี่แหละคือไทยแลนด์ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับ ບ່າວໂບ້ເອງກໍມາອັບເດດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເห็ນນະຮະ ເຖິງຄວາມສຸກນະຮະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຫັນຮອຍຍິ້ມນະຮະ ຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ເພິ່ນເດີນທາງເຂົ້າມາປະເທດໄທ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ສຽງແຫບສຽງຫາຍ ບ່າວໂບ້ກໍໄດ້ນະຮະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ຢາກມາເຫັນ ດ້ວຍຄວາມທີ່ຢາກມາສຳຜັດດ້ວຍສາຍຕາຂອງຕົວເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. นี่คือประเทศที่ผู้คนทั่วโลกอยากมามากหลายที่สุดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ປາດ ນະຮະ ຢ່າງທີ່ບ່າວໂບ້ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງນະ ປະເທດໃດກໍແລ້ວແຕ່ນະ ຖ້າເຮົາຊິໄປທ່ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງມີຍາດພີ່ນ້ອງນະ ເຮົາຈຶ່ງໝັ້ນໃຈ ເຮົາຈຶ່ງກ້າເດີນທາງໄປໄດ້ເນາະ. ນີ້ອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຝຣັ່ງຕ່າງຊາດເພິ່ນກ້າມາປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍທີ່ບາງທ່ານອາດຈະບໍ່ມີຍາດພີ່ນ້ອງເດ້ ແຕ່ເພິ່ນໝັ້ນໃຈໃນຄວາມປອດໄພນະຮະ ໃນຄວາມເຊື່ອໝັ້ນຂອງປະເທດໄທ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກມຸມນີ້ ຈາກມຸມນີ້ ໂອ້ຍ ອອນຊອນຫຼາຍ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ບ່າວໂບ້ອັບເດດນະຮະ ວັນທີ 7 ທັນວາ ປີ ພ.ສ. 2567 ນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນະ ກ່ອນປີໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຈະມາກມາຍມະຫາສານພຽງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ເປັນການອັບເດດຄວາມເຄື່ອນໄຫວ ຫຼືວ່າອັບເດດເບິ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ເຂົ້າມາໄທແລນ. ປ້າ ອອນຊອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອນຊອນຫຼາຍ ອອນຊອນຫຼາຍນະຮະ. ໂອ້ໂຫ ຖ້າທຽບວ່າຫຼາຍປານໃດກໍເບິ່ງໝົດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເນຍ ມາແບບຖະຫຼົ່ມທະລາຍເລີຍທຸກທ່ານເອີຍນະ. ກ່ອນປີໃໝ່ນີ້ ເຄົາດາວນີ້ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຕ້ອງທະລຸ 40 ລ້ານແນ່ນອນ ບ່າວໂບ້ເຊື່ອວ່າເປັນເຊັ່ນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ເປັນຄລິບວິດີໂອທີ່ບ່າວໂບ້ອັບເດດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຮັບຊົມນະ. ທ່ານໃດທີ່ມັກ ແລະ ຊື່ນຊອບກໍຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວໂບ້ນະຮະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງນະຮະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ມື້ນີ້ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.